สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำน้ำพริกปลาร้าปลาทูนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลย นี่ก็จะเป็นปลาร้านะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้ม เป็นปลาทู พริก แล้วก็มะเขือเทศ กระเทียม หัวหอมนะคะ นี่ก็จะเป็นผักก็จะมีถั่ว มีมะเขือ อ่า มีผักกาดขาว แล้วก็จะมีผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ เอาลงไปคั่ว แล้วก็พริกนะคะ เราก็จะคั่วจนกว่าทุกอย่างสุกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะ เราก็คั่ว อันนี้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยว พอแล้วล่ะ พี่หอมพอแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟเอาขึ้นก่อน จากนั้นจะ มาต้มปลาร้านะคะ ตั้งน้ำแล้วก็ปลาร้าใส่ลงไปเลย อันนี้มะเขือเทศนะ เดี๋ยวจะเอาลงต้มในนี้ เดี๋ยวเราจะต้มมะเขือเทศให้เขาสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เราเคี่ยวสุกแล้วนะคะ น้ำงวดไปเยอะเลย ปิดไฟละ เดี๋ยวเรามากรองกันนะคะ เอาแต่น้ำเนาะ กรองเอาก้างออก ก็จะได้น้ำนี่นะ น้ำปลาร้า ต้มสุก จากนั้นเดี๋ยวพี่หอมจะนึ่งผักนะคะ กะหล่ำดอกนะคะ เดี๋ยวจะเอานึ่ง ใครจะเอา ไปลวกไปต้มก็ได้นะคะ นึ่งเขาไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาสุกแล้วค่อยมาดูอีกทีนึง จากนั้นเราจะมาโขลกน้ำพริกกันนะคะ นี่นะคะที่เราคั่วไว้ ใส่ลงไปเลย จากนั้นจะเอามะเขือเทศนี่นะคะเอาลงไปโขลกด้วย มะเขือเทศนี่ก็เพิ่มความเปรี้ยวนะคะตัดความเผ็ด จะได้รสกลมกล่อม มาแกะปลากันนะคะ อันนี้ตัวใหญ่มากเลยปลาทู หน้างอคอหัก ตัวใหญ่ก็เนื้อเยอะนะคะ ก้างเขาจะอยู่ตรงกลางๆ ตัวใหญ่ก้างก็ใหญ่นะคะ แล้วก็ก้างไม่เยอะด้วย ก้างเขาจะอยู่ตรงสันๆนี่แหละค่ะ ก้างใหญ่ เนื้อเยอะ ตัวใหญ่นะคะ ใส่ตัวเดียวก็เยอะแล้ว เราก็จะโขลก ให้เนื้อปลานี่เขาละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตักใส่ในหม้อน้ำปลาร้าที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วก็กรองเรียบร้อยแล้ว มาคนละลาย ลงในน้ำปลาร้านี่นะคะ อืมปลาทูตัวใหญ่นะ เนี่ยได้เยอะเลย เนื้อฟูด้วยนะคะเนี่ย ข้นดีจังเลย จากนั้นจะใส่พริกนะคะ พริกขี้หนูเขียวแดง อันนี้ใช้พริกจินดานะ มันเป็นเม็ดใหญ่ ก็ตัดเป็นท่อนๆ เอาลงใส่เผื่อคนที่เขาชอบเผ็ดนะคะ อันนี้ก็เผ็ดอยู่แล้วล่ะ แต่บางคนเขาชอบเผ็ด เผ็ดมากกว่านี้นะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ผงนัวกันนะคะ ใส่ผงนัวลงไป คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ตามแต่ สะดวกบ้านใครบ้านมันนะคะ บ้านไหนที่เขาไม่กินก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องใส่ นี่เดี๋ยวเราก็จะ เอา ตั้งให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ผักนี่อุ้ยร้อน เอาเปิดดิเอาเลย ผักนี่ก็สุกแล้วนะคะ เนี่ยผักนึ่ง กินได้แล้ว เอา เอา ประมาณนี้นะคะ ปิดปิดไฟละ จากนั้นเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ ร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาทูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ